สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมแบงค์ PIMDF Channel นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะเช้าๆเลย ผมก็จะพาทุกคนไป เก็บเห็ดโคนกันนะครับ นะจะพาไปเก็บเห็ดโคนฮะในช่วงนี้ก็เห็ดโคนออกแล้ว ก็ต้องหากินยุคโควิด หากินตามป่านะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปมันอยู่ไม่ไกลแถวฟาร์มไก่ละอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ถ้ายังไม่มีใครไปแอบเก็บก่อนเรานะฮะ ผมเก็บทุกวันนะ2 วัน 3 วันแล้ว โอเค พากัน ไปชมเลยดีกว่า ว่ามันจะออกไหมวันนี้ ตอนนี้เราก็เข้าป่ามาแล้ว เข้าป่ามาหาเห็ดโคนนะฮะทุกคน ออกแล้ววะ เฮ้ยเจอแล้วครับ เจอเห็ดแล้วครับทุกคน อ๋อ มีเยอะไหมเนี่ย นี่เราก็เจอเห็ดนะครับ เจอเป็นเห็ดโคนนะฮะอ๋อมันเยอะเขี่ยเขี่ยอันนี้ดูก่อน นี่เราก็เจอเห็ดโคนนะครับ ก็จะดูว่ามันออกเยอะไหม ว้าว สุดยอด สุดยอดไปเลยนะทุกคน เฮ้ย ได้พอแกงไหมเนาะ จะเรียกว่าอาหารพื้นๆนะฮะทุกคน <laughs> อยู่ตามพื้น ดีนะไม่มีใครมาเก็บก่อนเรานะครับ แต่ถ้าเขามาเก็บก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าผมก็ได้กิน2 วัน 3 วันแล้ว ก็แบ่งๆกันเก็บไป เพราะมันไม่ใช่ในพื้นที่ผมด้วย <laughs> นี่เราก็จะมาเก็บ โคนมันอยู่ใส่ละ เอ้ยเหมือนแมงกินโคนมันแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับยังกินได้อยู่ โคนมันนิ่มแล้วอ่ะ โคนมันเปื่อยแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บเห็ดโคนมาเรียบร้อยนะฮะ เห็ดโคนหรือเห็ดปวกกันนั่นเองนะที่เขาเรียก อันนี้นะครับทุกคน ก็ได้พอสมควรฮะ <laughs> พอได้กินนะครับไปวันๆ ก็วิถีชาวป่าชาวป่าอยู่ในป่า นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ